มีคนเคยบอกกับ
ปีใหม่วันนี้เรามาที่ไหนกันคะ
ว่าเธอน่ารัก
นี่ค่ะบอกหน่อยค่ะ
ว่าเธอสวยเกินใครทั้งหมดเลยช่างถูกใจฉัน
มากับพ่อ
ที่ปีใหม่มาร้องเพลงใช่ไหมคะตรงนี้
เหลือเกินช่างน่ามอง บอกได้ไหมบ้านอยู่หนแห่งใด
วันนี้เราพา น้องมาด้วยนะคะ
หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ
น้องยังไม่เคยมาค่ะวันนี้
หรืออีลาคำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง
มาเที่ยววันแรกค่ะ มาชมวิวค่ะ เห็นไหมครับบรรยากาศ ปีใหม่
อะไรกำลังเดินไปดู
หรือสาวงามของเมืองใต
บรรยากาศดีไหมคะ
้
มีนกเยอะใช่ไหมคะ
ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้มรู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา
นู่นไงนกเห็นไหมมีได้ยินเสียงไหม
ฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ
น้องว่าสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ วาย น้องว่าไม่สนุกเลย
ขอถามตรงตรงเลยขอจีบเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดหนึ่งได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่นเพราะใจทั้งใจของคนคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง
ลานะ นู่นไงนกเยอะเลยไหม
ชอบจริงๆเจ้าเอ
เราเดินไปตรงนี้ไหม
๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยจะอูจะอีเจ้าเอาเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮอ ต้องพูดพันเพื่อเธอจึงเข้าใจ